สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ China One Minute ครับ ผมตั้มอิทธิชัยทักวิสุนทรครับ Co-founder ของ Level Up Thailand นะครับ วันนี้มีหัวข้อที่ชื่อว่า Ctrip หน้าตาเป็นยังไง อันนี้เป็นตอนพิเศษครับ เพราะว่าจะยาวกว่า หนึ่ง นาที เราต้องมาดูกันว่า Ctrip หน้าตาเป็นยังไงกันบ้าง เพื่อเราจะได้ทำการตลาดนะครับ หรือว่าเราจะได้เข้าใจว่าคนจีนเนี่ยเขาเห็นอะไรกันบ้างครับ เราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่า Ctrip เนี่ยเป็น โอ ที เอ หรือ Online Travel Agency ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนงั้นเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าคนจีนเขาเห็นอะไรแล้วสามารถทำการตลาดเข้าไปหาเขาได้อย่างไรกันบ้างนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำครับก็คือเปิด Ctrip ขึ้นมานะครับ Ctrip เนี่ยภาษาจีนก็คือเสียเฉิงหลุยสิงนะครับ เปิดเข้ามาหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่โอ้โหมีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยนะครับมันจะแบ่งออกมาเป็น หก หัวข้อด้วยกันซึ่งเป็นหน้าแรกนะครับแล้วก็จะมีปุ่ม attraction ปุ่มตั๋ว ปุ่มอาหาร ปุ่ม one day trip หรือว่าเอ่อตอนนี้เปลี่ยนกลายเป็น local guide แล้วนะครับแล้วก็ shopping นะครับก็คือรวมทั้งหมดจะมี หก ตอนด้วยกัน อันแรกสุดก็คือหน้าแรกเราเลยเนี่ยเราจะสังเกตดีๆครับข้างบนเนี่ยก็จะมีการ search นะครับเราสามารถค้นหาได้ว่าอยากไปภูเก็ตกรุงเทพกรุงเทพอะไรเงี้ยครับมันก็จะสามารถทำได้แต่ว่าถ้าไม่ได้ search อะไรนะฮะหน้านี้จะเป็นหน้าสำหรับสถานที่ที่คุณอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนะครับหรือว่าภูเก็ตหรือว่าอยู่ในจีนนะครับถ้าเขาเปิดเข้ามา ข้างล่างสุดครับก็จะมีเมนูต่างๆนะครับโฮมเพจก็คืออันแรกที่เราอยู่ณตอนนี้นะครับต่อมาก็คือหลู่สิงนะฮะหลู่สิงเนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่คนโพสต์ขึ้นมานะครับจะได้อ่านกันว่าควรจะไปไหนกันบ้าง top หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็คือเป็น ranking ตามจริงนะครับว่ามีคนเห็นเยอะหรือว่าเช็คอินเยอะนั่นเองนะครับถ้าไล่ลงมาดูครับพวกนี้ก็คือจะเป็นพวกคนที่ชอบเขียนบทความนะครับบล็อกต่างๆ ลงไปใน Ctrip ครับผม ต่อมาครับอันล่างสุดนะฮะอันตรงกลางสุดเนี่ยก็จะเป็นลูพายนะฮะก็คือคล้ายๆกับว่าเป็นโซเชียลมีเดียของทาง Ctrip นั่นเองนะครับกดคลิกเข้ามาก็สามารถอัดวิดีโอหรืออัดภาพอะไรต่างๆได้นะครับก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับผม ต่อมาคือเครือฝูครับสำหรับเวลาคนมีปัญหาเกี่ยวกับ Ctrip เนี่ยก็สามารถติดต่อผ่านทางช่องทางนี้ได้นะครับส่วนใหญ่ว่าตั๋วอยากคืนทำยังไงหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ สุดท้ายคือ Water Water เนี่ยก็คือจะเป็นว่าสิ่งต่างๆที่เราซื้อมาใน application นี้นะครับหรือว่า wallet ของเราอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรบ้าง ตั๋วต่างๆ หรือคูปองต่างๆ ที่เราเก็บไว้ก็จะอยู่ในนี้ครับผม เสริมนิดนึงนะครับสำหรับหน้าแรกครับจะมีปุ่มตรงกลางนะฮะที่เป็นสีแดงฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือโรงแรมนั่นเองนะครับสามารถจองโรงแรมได้มีกัวเน่นะครับก็คือภายในประเทศไหไหวนะครับก็คือต่างประเทศนะครับอันที่สองครับก็คือตั๋วเครื่องบินนั่นเองนะครับตั๋วเครื่องบินเนี่ยเวลากดคลิกเข้ามาครับก็จะสามารถเลือก destination เลือกวันได้ตามปกติเลยนะครับเวลาเราจองตั๋วเครื่องบินมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณกันนี้แหละครับคนจีนส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีนี้แหละครับในการจองตั๋วครับ อันที่สามครับก็คือหลู่โหยวนะฮะก็เป็นท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มจิปาถะและเยอะแยะมากมายนะครับกลับมาหน้าแรกนะครับ ผมจะอธิบาย ห้า ปุ่มข้างบนที่จีนใช้เยอะที่สุดนะครับ ปุ่มแรกครับก็คือจิงเตียนนะฮะว่า attraction นั่นเองนะครับพอกดคลิกเข้ามาครับก็คือจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวสถานที่ที่คุณอยู่นะครับนี่ก็คือกรุงเทพนั่นเองไล่ลงมานะครับเขาก็จะเริ่มเห็นครับว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ครับมันจะเช็คตาม location นะครับว่าอะไรใกล้สุดนะครับถ้าผมอยู่ในกลางเมืองก็อาจจะมี attraction ที่อยู่ใกล้เคียงนะครับไม่เกิน สาม กิโลนะครับมาโชว์ให้ดู ตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าอันนึงที่ขึ้นมาบ่อยมากเลยก็คือรูปของ Aquarium นี้นะครับหรือว่า Sea Life นั่นเอง เพราะว่า Sea Life เป็นตั๋วที่เขาขายเยอะที่สุดเลยนะครับไล่ลงมานะฮะก็จะมีวัดพระแก้วนะครับหรือว่าจะเป็น Night Life นะครับอะไรพวกนี้ก็จะมีเยอะแยะเราสามารถกดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับไล่ลงมาต่อมาครับก็คืออันดับ หนึ่ง สอง สามนะครับอันนี้จะเป็นจุด location และอ่าถ้าผมกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่า พี โอ ไอ หรือว่าหน้าของ attraction นั้นๆนะครับซึ่งถ้ามีขายตั๋วครับก็จะมีขายตั๋วอยู่ข้างล่างนี้นะครับสามารถกดคลิกเข้าไปซื้อได้แล้วก็จ่ายตังค์ผ่าน application ได้เลยไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับก็ยังจะคงเห็นสิ่งที่คนอื่นโพสต์ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้โซเชียลมีเดียมาแรงใช่ไหมครับทั้งนั้น Ctrip เนี่ยก็เริ่มดันฟังก์ชันตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยลองดูสักอันหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นรูปภาพอย่างนี้นะครับแล้วข้างล่างเนี่ยก็คือจะเป็นบทความที่เขาเขียนนะครับส่วนใหญ่เขาก็จะมาอ่านตรงนี้กันถ้าเขาชอบก็กดไลค์นะครับผมกลับมาหน้าแรกนะครับ ปุ่มที่สองครับก็คือเหมือนเพี้ยวนะครับหรือหวานเลอร์เนี่ยก็คือท่องเที่ยวกับตั๋วนะครับถ้ากดคลิกเข้าไปครับก็มันจะโชว์ว่าซื้อตั๋วอะไรได้บ้าง ห้า ปุ่มข้างบนนี้นะครับก็คือจะมีตั๋วนะครับมี one day trip นะครับแล้วก็ส่วนส่วนใหญ่ก็จะใช้ซื้อตั๋วกับ one day trip นี่เป็นหลักเลยนะครับ hot นะฮะตัวนี้ก็มีเหมือนกันก็สามารถกดคลิกเข้าไปได้ว่าสปาอะไรอย่างนี้นะครับที่เป็นแนะนำจาก Ctrip ต่อมาครับก็คือเริ่มเห็นแล้วว่ามีราคาขึ้นอันนี้ก็คือซื้อตั๋วครับสำหรับ Sea Life ตัวนี้ก็จะมีซื้อไปแล้วนะฮะ สองจุดเก้า ว่านก็คือ สองหมื่นเก้าพัน ใบเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีพระบรมมหาราชวังนะครับมีแม่น้ำเจ้าพระยานะครับแม่น้ำเจ้าพระยาพวกนี้ก็คือจะเป็น cruise บ้าง หรือว่าจะเป็นตั๋วแถวๆพวกไอคอนสยามอะไรพวกนี้นะครับอ่าพวกนี้ก็จะเป็นเอ่อเขียนบทควงบทความนะครับแล้วก็มี top อีกเหมือนเดิมนะครับนั่นนี่สำคัญนะครับเพราะว่าถ้าใครก็ตามแต่ที่ขายเป็น attraction หรือว่าขายตั๋วเนี่ยควรจะพยายามดันขึ้นมาอันดับ top ๆได้ ซึ่งอันดับ top เนี่ยจะขึ้นอยู่กับว่ามีคนซื้อเยอะหรือเปล่านะครับแล้วก็มีรีวิวดีหรือเปล่ากลับไปหน้าแรกนะครับ ตรงกลางครับก็คือ美食นะครับก็คืออาหารนั่นเองนะครับเขาจะเป็นมิชลินสตาร์ของประเทศจีนนะครับกดคลิกเข้ามาอันแรกเนี่ยมันก็จะบอกว่าร้านอาหารไหนนะครับที่ได้ดาวบ้างนะครับอันนี้คือเมชือหลินนะฮะคนที่ได้ดาวนะครับก็คือคนที่เขาส่งคนมา test ดูแล้วก็ให้ดาวตามจริงนะครับคล้ายๆกับมิชลินสตาร์เลยทีเดียวนะครับถ้าเราเห็นอันไหนน่าสนใจเนี่ยหรือว่าคนจีนเห็นอันไหนน่าสนใจส่วนใหญ่เขาจะชอบซีฟู้ดนะครับเขาสามารถกดคลิกเข้าไปดูได้นะครับข้างในนี้มี information อะไรบ้างนะฮะก็สถานที่นะครับหรือว่าจะเป็นบางที่สามารถจองโต๊ะได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถซื้อเซตเมนูได้นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ข้างล่างนะครับคล้ายๆวงในเลยทีเดียว ถ้าเราเห็นตรงกลางครับเป็นแบนเนอร์แบนเนอร์ตัวนี้เริ่มซื้อได้แล้วนะครับเพราะว่าแบนเนอร์ตัวนี้เป็นเกี่ยวกับร้านอาหาร ถ้าเรามีโปรโมชั่นอะไรดีๆเกี่ยวกับเนี้ยก็สามารถติดต่อทาง Ctrip นะครับเพื่อให้เขาลงตรงนี้ให้ได้ กดคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นหน้า landing page ของเขานะครับที่เราดีไซน์คู่กับเขานั่นเอง ข้างล่างครับก็สำคัญเช่นเดียวกัน คือร้านอาหารไหนที่ยังไม่อยู่ในนี้เนี่ยก็ควรจะอัปโหลดขึ้นไปนะครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงมากนักนะครับแล้วก็มันก็จะ rank ตามจริงนะครับว่าอยู่ใกล้ๆหรือว่า ranking ดีอะไรเป็นต้นนะครับ ต่อมาครับกลับมาหน้าแรกนะครับแล้วก็อันที่สี่นะครับก็คือ local guide นะครับซึ่ง local guide ตัวนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น one day trip นะครับ local guide พวกนี้เข้าใจว่าสามารถจ้างเขาได้นะครับส่วนข้างล่างนี้สามารถซื้อเป็นทัวร์หรอครับ คราวนี้เขาเองนะฮะก็จะมีรายละเอียดของเขาแล้วก็ข้างล่างนี้ครับก็เป็นที่ที่เขาสามารถไปได้นะครับ ข้างล่างก็จะมีรายละเอียดครับว่าพาไปไหนบ้างเป็นทัวร์เป็นอะไรพวกนี้นะครับปุ่มสุดท้ายนะครับจะเป็นชวนชิวโก้นะครับหรือช้อปปิ้งนั่นเองนะครับช้อปปิ้งตรงนี้ครับพอกดคลิกเข้ามาแล้วก็จะเห็นแบนเนอร์ข้างบนนี้นะครับข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบนเนอร์ที่สามารถลงโฆษณากับเขาได้ คลิกเข้ามาก็จะเป็นแคมเปญครับเดี๋ยวเราลองคลิกของแลคตาซอยดูนะครับอ่านี่คือหน้าตาของแลคตาซอยสามารถซื้อที่ไหนได้บ้างส่วนลดเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็น landing page นะครับผมต่อมาครับก็คือคูปองตรงกลางนี้นะฮะซึ่งของผมเป็น Big C เราสามารถกดรับได้นะครับต่อมาก็คือจะเป็น product list นะครับก็ top หนึ่ง top สอง top สามนะครับเป็นอะไรกันบ้าง มีแยกหมวดหมู่ครับว่าเป็น local product เป็นแบรนด์ดังๆนะครับหรือว่าจะเป็นของ hand pick นะครับตรงนี้ก็สามารถลงโฆษณากับเขาได้เช่นเดียวกันครับต่อมานะครับก็มีหน้าที่เป็นบทความครับ อันนี้ก็จะเป็นบทความที่ทาง Ctrip เขาเขียนนะครับ แล้วก็สามารถลงโฆษณาเขาได้เช่นเดียวกันครับผมอ่านี่ของไอคอนสยามครับ ต่อมาข้างล่างคำที่น่าสนใจครับก็คือเป็นร้านค้าต่างๆเนี่ยสามารถติดต่อเขาได้นะครับเพื่อให้เป็นส่วนลดนะครับหรือว่าคอมมิชชั่นกับทาง Ctrip นะครับเช่นถ้าเรากดเข้าไปนะครับก็จะมีกดรับเป็นส่วนลดได้นะถ้าอยากดูรายละเอียดครับกดคลิกเข้าไปเขาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับซึ่งเอา คิว อาร์ code ไปโชว์หน้าร้านเพื่อเอาส่วนลดได้เลยนะครับเท่านี้แหละครับก็คือวิธีการใช้ Ctrip นะครับหรือ application Ctrip นั่นเองนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาในคอมเมนต์อยากจะให้โชว์อะไรเพิ่มเติมก็สามารถโชว์ได้ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ